แพ็คขับ500 บาท อันนี้หรอ ใช่ไหมมีอะไรให้ลุ้น จำกัด1แพ็คต่อ1 ID แล้วก็10แพ็คต่อ1ครับ การ์ด M ไปก่อนแล้วกัน ออก M 6ล้านเพื่อความอุ่นใจ โอเค อันนี้ออกบวก8เพื่อความอุ่นใจ เอาผู้ไฟก่อนเพื่อความอุ่นใจ จบแล้ว ข้ามเลยไม่มีอะไรให้ลุ้นละ ราคาเหงาเหงาของดีของเด่นมันอยู่ตรงนี้ ไม่เอา24 EP แม้ว่ามันจะมีตัวแพงไม่เอา ขอไปลุ้นปีอื่นดีกว่านะ มา โอ้ย เฮ้ย ปอโล่แพงนี่ ได้อยู่ เอาก็ได้ EP อ่ะ ไม่แย่หรอก โอ้โห ดักกันให้ควัก เข้าฟู เฮ้ย ทำฟูสเปนพอดีเลย อดทิ้งแม่งไอ้หมันไส้ <laughs> เอาเข้าแทนใครอ่ะ เอาไปเล่นกลางรับได้ดิ เนี่ย เอาบุตเกตไปเล่นแทนอันปิไป ได้อยู่นะเนี่ย แพ็คขับอันต้า อันนี้แพ็คละ500,000ปะใช่ แพ็คละ500,000แพ็คอันต้า 2แพ็คก็ล้านหนึ่งนะ แต่ได้ M เยอะ ได้ M มา2.6 ล้านเลยนะ 2แพ็คแล้วการลุ้นเยอะอยู่ มันจริงๆมันควรให้การ์ดล็อกนะเว้ยผมว่าแต้มขับล้านหนึ่งมันมีไม่เยอะนะที่ได้อะแต่ว่าถ้าได้ทั้งขับก็เยอะนะ ลืมไปเลยว่ามันได้ทั้งขับมันไม่ใช่ได้คนเดียว อ่ะ เปิดไป ดูการ์ดบวก5ไป เปิดไปเลย โอ้ย เฮ้ ดีคิวเม่โห double MDL เลยเหรอ อ่ะ เอานี้ไปก่อนแล้วกัน การ์ดปีมันได้ลุ้นน้อยว่ะ อะไรวะ โอ้ย โคนี่ แต่ rate ดีนะ เปิดการ์ดบวก5ก็ออกบวก5เปิดบวกลุ้น8ก็ออก8นะนี่ แมดดิสันเหรอ โอ้โห เสียดาย ถ้าเป็นบวก8ได้ลั่นเลย มึงสลับ choice กันได้ไหมเนี่ย มา เอาเด็ดๆมาหน่อย เฮ้ย ทำไมไม่เป็นหน้าเป้าวะ โอ้โห อย่างนี้ออกบวก8อีกตัวหนึ่งตัวแพงออกบวก5ป่ะเนี่ย สูตรเดิมเหรอ โอ้โห ก็ไม่แพงอ่ะ ไม่ใช่ออกบวก5แม่งออกบวก3อ่ะ อันนี้ของดีละ น่าจะเป็นใบที่ได้ลุ้นที่สุดแล้วมั้ง เคโปทีเอ็มเป็นไง ก็เก่งดีนะ รู้จัดกล่องเงินให้ดูหน่อยครับ ขอลองรอดูกิจกรรมใหม่ก่อนคนดู ถ้ามันน่าเปิดไปเปิดกิจใหม่ดีกว่า ถ้ามันไม่น่าเปิดเดี๋ยวไปเหมาแพ็คในช็อปเหมือนเดิมนะวิชา จัดไปคาวารัสให้คนดูเขาอยากได้ วิชาบาเป้ โอ้โห ไม่ค่อยหวังสูงเท่าไหร่ แต่ผมจะพยายาม อ่ะ ใบสุดท้ายพลิกชะตากรรม โอ้โห เหงาเลยอย่างงี้ โอ้โห บวก6อีก ตามสภาพแพ็คขับล้านแต้ม ได้มา2ล้าน รวม M ประมาณ5ล้านมั้งถ้ารวม M ปัดเศษกลมๆอ่ะ M 2ล้าน6นักเตะประมาณ2ล้านกว่า5ล้าน6ล้าน จัดว่าเค็มอะ3ชุดเลย โอ้โห เป็นแนวทางที่ดีมากคุณฟาร์ม ขอบคุณสำหรับการส่งประกวดครั้งนี้ เย็ดเค ถือว่าได้เป็นแนวทาง คุณคาดเป้าไว้กี่ M เนี่ย3ชุด ผมจะทำให้ได้เกินเป้าที่คุณตามคาดหวังไว้150เอาดี150ล้านเองเหรอ สบายนะ ผมว่าการ์ด M ก็เกินแล้วมั้งเนี่ย150ล้านออก53ใบอะไรเงี้ย ขอเปิดกล่องนี้ก่อนไหม เอาการ์ดเงินก่อนดีกว่า มา แพ็คในช็อปเด็ดๆโดนๆ โอ้โห การ์ดเงินมา112อ่ะ บวก 500M ผมว่า 500M ผมก็ไหว ดวงผมมันดีเอาเปิดการ์ด110เรียกน้ำจิ้มไปก่อน ใบแรกโน7ขอโน7ไอ้การ์ดมี9ใบกูขอโน7ให้เห็นเป็นบุญตาหน่อยวะ โอ้ซียู อังกฤษเบคไป โอ้ยกิริตได้อยู่นะ10ล้านอยู่แหละ โอ้ยโฟเดนก็10อยู่ไม่เป็นไร มา ใบที่2โอ้ยเน็ตเวท ปีเตอร์เช็คอีกแล้วเหรอทำไมดูมันมาบ่อยอย่างวะ4ล้าน4คือถ้าไม่ถึง150ล้านนี่กูแบบกูซึมอย่างต่ำต้อง200ป่ะล้านสองอะอย่างต่ำต้อง200ล้านอะ ซียู โมดิดโอ้เท่าไหร่แพงอยู่นะโมดิดอะฮะ แมนซิตี้โควาซิกเหรอโอ้ แม่งหลบทุก choice เย็ดเค ดูกล่องนี้ก่อนดีกว่าขอ top 50สักทีว่า24 U ออกเยอะไหมเมื่อกี้คุณเห็นแล้วนี่ออกแต่ CU ขอ top 50เป็นบุญตา โอ้ย เชี่ยไม่เอาแบบนี้อันนี้หนัก โอ้โหการ์ดออะไรเนี่ย โอ้โหมันควรเปิดกล่องจากตรงนี้ก่อนเหรอวะเนี่ย top 50โอ้ตายคุณนึกว่าจะของดีดีนะไม่เปิด113ไปก่อนไม่งั้นแม่งไม่มีให้ลุ้นเลยนะเนี่ย โอ้โหแล้วเมื่อกี้พลังแม่งตั้ง110อ่ะ อันนี้การ์ดออมมันได้อะไรเนี่ย อะ CU อังกฤษ เฮ้ยเทนโอ้ฮะ ใครวะ วอลเกอร์ได้อยู่11บวกไป โอ้ยมันช่างวันๆว่ะแต่ว่ามันตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่150ล้านละสบายใจได้แต่เป้าหมายคือ300อะ500อาจจะได้อยู่เหมือนกัน500ไม่เปลี่ยนเป้าหมายวอ500ล้านให้คนดูนี่คลิปนี้ เฮ้ย24 U ฝรั่งเศสกลางรับ มาดริด ฮะ โอ้กลัว CU ดีกว่า ตัวเมนนี่ทำไมถูกยังพลังแม่งก็น้อยไม่ล้มเลิกความหวัง 500M ให้คนดูหรอกนะ มา 24 U อีกแล้ว โอ้โห ใครอะ เอ็มโบโลไอ้เหี้ย ไม่เอา24 U แล้ว การโคตรทุเรศ มา อันเนี้ยของดีของเด่นเลย กูขอเลขหนึ่งเมาส์หายโนเจ็ดยังไม่เห็นเลยนะตั้งแต่กิจที่แล้วยันกิจเนี้ย กูขอเป็นบุญตาหน่อยวะโนเจ็ดสักที มา โอ้24 U เว้ยนี่ได้ลุ้นนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ บาคาโยโกไอ้เหี้ย อะไรวะ <laughs> ทรงมันออกวะกลิ่นมันตู่วะ100 ล้านอยู่ไหน ขอ100 ล้านหน่อย โอ้ยบัลลองดอร์สเปน โอ้โห ทุเรศมากออกโก อาริยาส8 ล้านหนึ่ง แล้วแหลกชิบหายเลยปีบัลลองดอร์ใบสุดท้ายแล้ว โอ้โหหวั่นแล้ว กูหวั่นแล้วเนี่ย ใบนี้ต้องได้ประมาณ 330 ล้านอะเข้าเป้าเลย 500M เต็มงบไม่มี limit ชีวิตรวย โนเจ็ดสักที เอา WB ก็ได้โนเจ็ดเดี๋ยวจะหาว่าโลภเอา WB มา WB CU โอ้ สเปนกลางรับ โบรดี้ได้ป่ะนี่ 55 ยอดรวม 229 เตรียมกลมปัดเศษก็ 230 ล้านล้าน ไม่รวมค่าหักภาษี เอาสุดที่ไปตัวค้างตลาดเขายังแพงกว่าที่กูเปิดเลยนะไอ้